ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอไม่ช้าก็เร็ว แต่คุณแน่ใจหรือว่าจะรับมันได้ หากเวลานั้นมาถึง โดยเฉพาะการต้องสูญเสียผู้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆเหล่านี้ เนื่องจากอาการป่วยที่เรื้อรัง ทำให้ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ควรจะมี กลับถูกแทนที่ด้วยความเศร้า จากโรคร้ายที่กำลังรุมเร้าพวกเขาอยู่
ในปัจจุบันเนี่ยโรคในเด็กนี่มันซับซ้อนแล้วก็เรื้อรังแล้วก็เขาต้องการการดูแลช่วยเหลือเยอะโดยเฉพาะเด็กที่ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคไตวายระยะสุดท้ายหรือโรคความเสื่อมของสมองของระบบประสาทในเด็กตรงนี้ ก็เลยทำให้เกิดมีแนวคิดว่าเราน่าจะมีโครงการที่เข้ามาดูแลให้การประคับประคองช่วยเหลือทั้งตัวเด็กและครอบครัวของเด็กนะคะที่ประสบกับปัญหาด้วยโรคที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ไม่ยืนยาวค่ะ
ผู้ป่วยเด็กเรื้อรังและผู้ป่วยเด็กระยะสุดท้าย จึงเป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความตายก่อนวัยอันควร นำมาซึ่งความเสียใจต่อผู้เป็นพ่อและแม่ รวมถึงญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิด โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กป่วยเรื้อรัง จึงเกิดขึ้นเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่ามากที่สุด และมีความสุขกับทุกๆวันที่ผ่านพ้นไป
ส่วนใหญ่เด็กที่ป่วยจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ครอบครัวก็จะประสบปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็นจุดที่จะต้องเข้าไปช่วยดูแล แล้วก็โดยเฉพาะถึงช่วงระยะท้ายจริงๆแล้วเนี่ย การดูแลสำคัญมากคือดูเรื่องจิตวิญญาณ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กในช่วงวัยเรียนรู้เท่านั้น ที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ทารกแรกเกิดเหล่านี้ก็เช่นกัน พวกเขากำลังอยู่ในภาวะใกล้ความตาย
พยายามทำในสิ่งที่เขาต้องการ บางคนก็จะขออุ้มลูกนะคะบางทีก็ขอให้คุณย่าคุณยาย คุณปู่คุณย่าเข้ามาคุยด้วย ปกติเราจะให้เยี่ยมเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้ากรณีแบบนี้เราจะอนุโลมเป็นพิเศษเนี่ยค่ะ ก็ให้เข้ามาได้ทั้งครอบครัวเขาเลย บางครั้งก็ขอเอาด้ายสายสิญจน์มาผูก หรือว่าขอเอาน้ำมนต์มาให้ค่ะเราก็ยินยอมนะคะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
การดูแลแบบประคับประคอง จึงเริ่มต้นตั้งแต่ผู้ป่วยมารักษาตัวครั้งแรก จนถึงวันสุดท้าย ต่อเนื่องไปถึงที่บ้าน เพื่อเป็นการติดตามให้กำลังใจ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล การได้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เสริมสมาธิ และเพิ่มเติมจินตนาการ จึงเป็นกิจกรรมหลักในการสร้างความสุข และเติมรอยยิ้มให้กับทั้งพ่อ แม่ และผู้ป่วยเด็ก ให้ได้ลืมความทุกข์ ความเจ็บปวดที่ฝังอยู่ในร่างกายและจิตใจ
รู้สึกว่าเขาดีครับดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ทางเจ้าหน้าที่ทางครอบครัวทางคุณหมออาจารย์หมอเองก็เข้ามาช่วยดูแลเยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นกายภาพบำบัดหมอทางเดินหายใจหมอกระดูกอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยกันเยอะครับก็ดีครับดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ตอนแรกไม่รู้ยังไม่รู้จัก <laughs> ก็เลยส่งมาเพราะว่าเห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจไปเพราะว่าที่นี่ดีที่สุดแล้ว ตอนแรกยังไม่มีแบบนี้ก็เครียดอยู่ แต่พอมีแล้วก็หายเครียด เพราะเราได้มาลงทำตรงนี้ ก็ดีขึ้นนิดหน่อยจ้ะ <laughs> แต่ก็ยังไม่มากเพราะเห็นเขาแบบนี้ก็สงสารเขา
การดูแลอย่างใกล้ชิดระหว่างผู้ป่วยกับผู้ให้บริการพยาบาล เกิดเป็นความสัมพันธ์ดุจญาติมิตรที่นอกเหนือจากจะได้บำบัดตัวผู้ป่วยแล้ว ยังเป็นการดูแลสภาวะจิตใจพ่อแม่ของเด็กป่วยเหล่านั้นอีกด้วยกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กป่วย ให้กลับมาแข็งแรง เพื่อใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข มีคุณค่า และจากโลกนี้ไปอย่างงดงาม
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ